Y 1ตัวคูณ3อีก135 บาท สวยๆ คูณ5ไปอีก 1,000 กับอีก 80 บาทคุณผู้ชม โอ้โห เปิดมาก็เอาเลยนะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BATG Channel ครับกับผมนะครับบอยครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมสล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อตpg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาเล่นในช่วงเวลานะครับที่คุณผู้ชมทางบ้านนะครับแนะนำมานะครับซึ่งช่วงเวลานั้นก็คือบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับถึงประมาณบ่าย 3 โมงนะครับซึ่งตอนนี้เวลาที่ผมเล่นก็ประมาณบ่าย 2 โมง 40นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคุณผู้ชม จังหวะนี้เราดูเกมกันดีกว่านะครับ Y 2ตัวคุณผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับ24 บาทคุณผู้ชมจังหวะนี้คูณ2มาอีก18 บาท Y 1ตัวคูณ3มาอีก135 บาทสวยๆคูณ5ไปอีก 1,000 กับอีก 80 บาทคุณผู้ชมโอ้โหเปิดมาก็เอาเลยนะครับเป็นเงินรางวัลก้อนโตคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะครับ คือเป็นเมกะนะครับคุณผู้ชมที่ 1,200 กับอีก57 บาทนะครับโอ้โหสวยงามมากๆคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถ add มาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันต่อดีกว่านะครับวันนี้ผม bet ที่30 บาทนะครับคุณผู้ชม ไปครับผม โอ้มี scatter 1ตัวนะครับเมื่อกี้นี้จังหวะนี้30 บาทคุณผู้ชม Y 1ตัวโอ้โหเปลี่ยนไปที่30 บาทเท่านั้นนะครับน่าเสียดายมากๆเลยคุณผู้ชม ไปครับผมลุยกันต่อโอ้โหน่าสวยงามมากๆเมื่อกี้แต่ว่ายังไม่เข้านะครับจังหวะนี้ Y 1ตัวมาอีก60 บาท Y 1ตัวอีกแล้วคูณ3ก็ยังไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่64 บาท 50 ตังค์คุณผู้ชม โอเคครับ จังหวะนี้36 บาทคุณผู้ชมคูณ2ว่ายังไงครับโอ้โหเปลี่ยนไปที่36 บาทเท่านั้น จังหวะนี้18 บาท Y 1ตัวคูณ2ก็ยังไม่ไหลอีกแล้วคุณผู้ชม โอเคครับจังหวะนี้ Y 1ตัวมาอีก18 บาทอีกเช่นเคยคุณผู้ชมโอ้โหเปลี่ยนไปที่34 บาทนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะลองแนะนำช่วงเวลาหรือว่าเทคนิคนะครับก็สามารถ พิมพ์เข้ามาบอกกันได้นะครับจังหวะนี้144นะครับ Y 2ตัวมาอีก204 บาทคุณผู้ชมคูณ3โอ้โห เปลี่ยนไปที่348 บาทนะครับ โอเคครับจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับคุณผู้ชมมีโอกาส1ช่องโอ้โหน่าเสียดายสุดๆไปเลยคุณผู้ชม นึกว่าจะได้เข้าฟรีเกมนะครับ ลุยกันต่อคุณผู้ชม โอ้โหดูดิครับตัวอักษรจีน มาให้พลึบแต่ว่ายังไม่เข้าให้เราคุณผู้ชมจังหวะนี้9บาทนะครับโอ้โห เบาจัดๆน่าเสียดายคุณผู้ชมยังไม่ไหลถึงคูณ5แบบจำๆเลยนะครับ มีมาแค่ช่วงต้นคลิปนะครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เปลี่ยนไปที่1บาท50 ตังค์เท่านั้นโอเคจังหวะนี้ Y 1ตัวคูณ2โอ้โหเปลี่ยนไปที่30บาทครับคุณผู้ชม ไปครับผมลุยกันต่อนะครับตอนนี้ก็ปั่นแบบ ชิวๆนะคุณผู้ชมปั่นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรามีกำไรมาแล้วนะครับ โอเค ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อโอ้โหเหมือนจะเริ่มเงียบแล้วนะครับตอนนี้ยังไงเอ่ยจะรอดไหมคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับอ่ะโอ้โห scatter ตกลงมาอีกหนึ่งตัวน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมมีแค่2ตัวเลยครับไม่เพียงพอให้เราได้เข้า free game นะครับโอเคจังหวะนี้60บาทคุณผู้ชม คูณ3โอ้โห บีบไปที่63บาทเท่านั้นโอ้โห อะไรของเขาครับเนี่ยจังหวะนี้วาย1ตัวคุณผู้ชมคูณ2มาอีก21บาทคูณ3โอ้โหเปลี่ยนไปที่27บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผม โอ้โหเหมือนจะเริ่มเงียบแบบยาวๆคุณผู้ชมช่วงนั้นแค่เงียบเฉยๆนะครับตอนนี้เริ่มยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับ อ่ะโอ้โหน่าสวยจัดๆคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้อ่ะจังหวะนี้วาย1ตัว scatter ตกลงมาสวยๆอีกได้เพิ่มอีก42บาทวาย1ตัวโอ้โหไม่ไหลแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ scatter ตกลงมาแบบนี้ก็สวยงามคุณผู้ชม3ตัวเป็น10การหมุนฟรีนะครับโอ้โหแจ่มจัดๆอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นการเข้า free game กันนะครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอกาสของเรา10ครั้งนะครับครั้งแรกผ่านไปแล้ว อ่ะจังหวะนี้120บาท Y 2ตัวมาอีก288บาทสวยๆคุณผู้ชมโอ้โหเปลี่ยนไปที่400กับอีก8บาทนะครับเหลือโอกาสอีก7ครั้งคุณผู้ชม โอ้โหเหลือ6ครั้งแล้วนะครับ เหลือ5ครั้งแล้วคุณผู้ชมมาหน่อยจังหวะนี้3บาท Y 1ตัวมาอีก12บาทคุณผู้ชมคูณ6โอ้โหเปลี่ยนไปที่15บาทนะครับ อ่ะ เหลือโอกาสอีก4ครั้ง6บาท Y 1ตัวคูณ4มาอีก90บาท Y 2ตัวคูณ6มาอีก108บาทคุณผู้ชมคูณ10โอ้โห เปลี่ยนไปที่204บาทนะครับน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม จังหวะนี้72บาท Y 1ตัวคูณ4มาอีก36บาทคุณผู้ชมคูณ6โอ้โหปิดไปที่108บาทนะครับเหลือโอกาสอีก2ครั้งคุณผู้ชม เหลือ1ครั้งแล้วครับ last free spin หรือว่าการหมุนครั้งสุดท้ายก็ไม่มานะครับคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆเงินรางวัลรวมของเราเท่าไหร่ครับผม 735 บาทคุณผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายมากแต่ว่าอย่างน้อยก็มีกำไรนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอย and the Gang ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ